อาจารย์ปวินวิเคราะห์นะคะถึงกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเป็นนักการเมืองหรือว่ามาเป็นนายหญิง ถึงแม้ว่า เราจะมีพรรคการเมืองนะคะหรือว่า มีรัฐบาลใหม่ ในนามพรรคเพื่อไทยนะคะเราเคลมว่าตัวเองนั้นเป็นพรรคที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยก็บอกว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วสถานการณ์สิทธิมนุษยชนก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองควรที่จะได้รับสิทธิในการประกันตัวทุกคดีรวมถึงคดี ของทนายอานนท์ด้วยนะคะซึ่งบอกว่าเดี๋ยวเขาอาจจะต้องเป่าเค้ก อยู่ในเรือนจำนะคะก็เรียกว่าน่าหดหู่ยิ่งนัก หดหู่มาก ต่อมานะคะในทัศนะของอาจารย์ปวินเนี่ยอาจารย์ปวินบอกว่าในโลกที่พัฒนาแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะมีธุรกิจ เป็นสื่อของตัวเองอ่าสักครู่นี้มีพูดไปแล้วเนาะที่เศรษฐาพูดเลยบอกว่าเอ้ยไปแอบทำไมเราไม่ต้องกลัว แอบทำไมไม่ต้องไปเป็นอีแอบเราเป็นพวกเดียวกันอ่านี่ก็ชัดเจนมากอาจารย์ปวินก็ได้พูดเลยไง เพราะฉะนั้นมี่ถึงได้บอกว่ามี่ก็งงเหมือนกันการที่ อ่าทางกกตหรืออะไรเงี้ยบอกว่า เศรษฐาเอ่ยอ่ะขออภัยไม่ใช่เศรษฐา บอกว่าธนาธรเอ่ยหรือว่าพิธาเอ่ยเนี่ยไปครอบงำสื่อ มีสื่อในมือของตัวเองอ้าวแล้วลักษณะของเศรษฐาเนี่ยหรือว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือชัดเจนมากนะที่อย่างนี้คุณไม่จัดการหรอ นะอาจารย์ปวินบอกว่าในโลกที่พัฒนาแล้วเนี่ยรัฐบาลไม่สามารถที่จะมีธุรกิจสื่อเป็นของตัวเองธุรกิจสื่อที่มีคนในครอบครัวเป็นเจ้าของธุรกิจสื่อที่โฆษณาให้ กับรัฐบาลทุกวันเลยเจ็ดวันต่ออาทิตย์ ธุรกิจสื่อที่จ้างนางแบบในการโฆษณาชวนเชื่อให้กับรัฐบาลนะธุรกิจสื่อที่โน้มน้าวความเห็นสาธารณะไปในทางที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาล ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยผิดทั้งในแง่ของกฎหมายในโลกตะวันตกแล้วก็ผิดทั้งในแง่ของหลักปฏิบัติสากล แล้วก็ผิดทั้งในแง่จริยธรรมรัฐบาลแล้วก็การเป็นสื่อของธุรกิจนั้นๆนะคะในประเทศไทยที่เห็นตัวอย่างชัดๆเลยก็คือการมีอยู่ของสื่อ Voice ที วี เนี่ยแหละ
เอาละครับเข้าใจว่า น่าจะเตรียมที่จะเดินทางมาถึงนะครับบริเวณห้องประชุมแห่งนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งท่านขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีครับเศรษฐาทวีสินขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆด้วยครับ
ไม่เป็นไรเราต้องจับกันเรื่องการเรื่องเพราะว่าที่ทำไม แย่เราไม่ใช่แย่เราพวกเดียวกัน ทำไม แย่เราไม่ใช่แย่เราพวกเดียวกัน ทำไม แย่เราไม่ใช่แย่เราพวกเดียวกัน
สำหรับความเคลื่อนไหว ในพรรคเพื่อไทยในตอนนี้เนี่ยน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะบอกว่าไม่บ่อยนัก ที่ คุณหญิงอ้อนะคะหรือว่าพจมานดามาพงษ์เนี่ยจะออกมาเล่นการเมืองแบบนี้ ตลอดระยะเวลาที่ทักษิณอยู่ในอำนาจนะคะคุณพจมานเนี่ยไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยแล้วมีก็จำได้นะว่าตัวทักษิณเนี่ยเขาเป็นคนพูดเองว่า ตัวของพจมานเนี่ยไม่ชอบเลยคือภรรยาเขาเนี่ยไม่ชอบการเมืองเลย สนับสนุนได้นะแต่จะให้เขาไปกุมบังเหียนไปปราศัยไปขึ้นพูดบนโพเดียมอะไรเนี่ยพูดไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเลยไม่ได้เห็นภาพที่คุณ หญิงอ้อเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวแถวหน้า แต่กลับปรากฏนะคะวันนี้เนี่ยทางคุณหญิงอ้อเนี่ยไปร่วมงานนะคะกับทางอุ๊งอิ๊ง ไปออกหน้าอะไรลักษณะแบบนี้แล้วก็ทางอาจารย์ปวินเนี่ยเขาถึงได้มองว่ามันผิดปกติ นะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ทางพจมานเนี่ยไม่น่าจะออกมานะคะแล้วก็อาจารย์ปวินบอกว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แล้วก็การออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้นะมันขัดกับในอดีตบอกว่าในอดีตเนี่ยพจมานไม่ได้มาเข้ายุ่งเกี่ยวกับการเมืองและไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆทั้งสิ้น แต่กลับนะคะตอนนี้เนี่ย ออกมาร่วมเวทีการเมืองกับลูกสาวแล้วก็มีการตีความไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากการออกมาช่วยการันตีนะคะว่าพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยจะถือ เอ่อประโยชน์ของเจ้าแล้วก็เป็นกลุ่มอำนาจเก่า ว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดของพรรคเพื่อไทยเลย เพราะการการันตีแบบนี้นะมันสำคัญต่อความอยู่รอดของทักษิณอย่างแน่นอน ซึ่งบางคนก็มองนะคะว่าขณะนี้เนี่ย ตระกูลชินวัตรนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งเอ่ยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพจมานดามาพงษ์เนี่ยล้วนแล้วแต่กำลังถูกจับ เป็นตัวประกันทางด้านการเมือง แม้ทักษิณกับพจมานนั้นจะหย่ากันแล้วทางด้านของเอกสารอะไรทั่วไปนะแต่นั่นก็คือ ไม่ได้มีผลอะไรกับทางด้านของ พฤตินัยนะคะก็คือเป็นเพียงแค่นิตินัยเนี่ยแหละนะในการหย่าร้างกันทางด้านเอกสาร แล้วก็ในความเป็นจริงเนี่ยอาจารย์ปวินก็มองนะทางด้านพฤตินัยเนี่ยสองคนนี้ยังคงเป็นสามีภรรยากันอยู่ ดังนั้นการที่ภรรยานะคะพจมานเนี่ยได้ออกมาช่วยสามีนะคะหรือว่าทักษิณในสถานการณ์ที่คับขันหรือว่าวิกฤตขนาดนี้เนี่ยย่อมที่จะเป็นเรื่องที่จะสามารถเข้าใจได้ง่ายๆ ส่วนการที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารได้ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นไม่น่าจะมีอะไรนอกไปจากความพยายามในการที่จะกู้ศรัทธากลับคืนมาสู่พรรคเพื่อไทย เพราะเศรษฐานั้นทำอะไรไม่ได้เลยตรงนี้ ไม่ได้มีบารมีในพรรคเลยแล้วตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะว่ามีแต่รับเสียงด่านะ เคลื่อนไหวครั้งใดเนี่ยมีเสียงกลด่ามาตลอดเลยตั้งแต่ขึ้นมาเลยอ่ะมี่ก็ยังงงเลยว่ามันสง่างามตรงไหนวะ คือตั้งแต่หลังการเลือกตั้งเนี่ยก็เรียกว่าไม่ไม่ได้มี สิ่งที่ทำให้แบบว่า เขาเรียกว่า คนในประเทศไทยชื่นชมนะคะหรือว่าสมศักดิ์ศรีกับการกลับมาของพรรคเพื่อไทยอะนะอันนี้พูดจริงๆเพราะว่า ทุกคนก็คงจะรู้นะว่าแปดปีเก้าปีที่เขารอมาตลอดว่าเขาจะกลับมาพังงาดนะคะในการเมือง แล้วแล้วยังไงอะพอตั้งแต่เศรษฐาขึ้นมานี่คือชื่อเสียงก็มีแต่โดนด่าตลอดนะอย่างตอนนี้ในเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยก็คนกำลังไล่บี้กันอยู่เลยนะคะว่าอย่ามากลับคำตอนนี้นะที่ผ่านมานี่คือมึงหาเสียงอย่างเต็มที่เลยนะคะพอไม่กี่วันที่ผ่านมาตอนนี้มี เกณฑ์ในการแจกเงินใหม่แล้วนะคะทำให้ ผู้คนเขาก็ได้ก่นด่านะว่าเฮ้ยตอนเนี้ยกูเนี่ยมีเงินเดือนเอ่อสองหมื่นห้าเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้กูกลายเป็นคนรวยไปแล้วนะเว้ย กูมีเงินเดือนสองหมื่นห้าเนี่ยกูกลายเป็นคนรวยในสายตาของรัฐบาลไปแล้วแล้วก็กูไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหมื่นอะไรแบบนี้ตอนนี้สังคมก็ก่นด่ากันเยอะเลยนะคะแล้วก็ไล่บี้เลยบอกว่ามึงมึงจะแจกเมื่อไหร่อย่าตบัดสัตว์อีกนะเห็นไหมคะมี่ถึงได้บอกว่าตั้งแต่เศรษฐาก้าวเข้ามาเนี่ยมีแต่เรื่องถูกด่าทั้งนั้นเลยแล้วก็การเข้ามาของเขาเนี่ยก็ตบัดสัตว์ แล้วนโยบายอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันก็กำลังจะตบัดสัตว์ด้วยก็เนี่ยแหละเห็นไหมคะว่า แล้วมันจะสร้างความสง่างามตรงไหนจะสร้างศรัทธาให้กับพรรคเพื่อไทยตรงไหนเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมี่มองว่ามันสร้างไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า มันมีแต่คนที่ยังดอดออยู่เท่านั้นนะที่ยังคงดอดอกับพรรคเพื่อไทยถูกไหมคะเพราะว่าเราพูดกันไปแล้วเนอะว่าคนเสื้อแดงเป็นจำนวนมากเลยที่ลาแล้วลาขาด นะแล้วก็เอ่อเห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งทักษิณตอนนี้ก็โดนด่าโดนตรวจสอบ แล้วก็อุ๊งอิ๊งก็โดนเละเลยกระจายเลยนะคะที่บอกว่าเนี่ยแหละปิดสวิตช์สามวอ่ะขออภัยนะปิดสวิตช์สามปอนะคะปิดสวิตช์สวนะคะแล้วก็เนี่ยมีกินมีใช้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ เห็นไหมคะว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ไม่ได้กู้ศรัทธาอะไรขึ้นมาเลย ตัวเองก็โดนด่าพอกัน แล้วก็ตอนนี้ก็ลามไปยันเอ่อยิ่งลงยิ่งลักษณ์นะคะ ลามไปยังเศรษฐงเศรษฐาหรือว่าแม้กระทั่งอดิศรเพียงเกต ชลน่านนะคะ แต่ละใครแต่ละคนที่เมื่อก่อนเคยได้รับการชื่นชมอะนะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรายการของ Voice ที วี นะคะ อย่าง Care Talk อะไรอย่างเงี้ยดวงฤทธิ์บุญนาคอะไรก็โดนเละไปหมดเลย เละตุ้มเป๊ะเลย หมอมิ้ง หมอเลียบอะไรโดนหมด ท่านท่านว่าเมื่อก่อนเนี้ยศักดิ์ศรีหรือว่าการ ยอมรับนับถือของคนเดือนตุลาอะไรเงี้ยยังมีเยอะแยะ แต่คุณสังเกตไหมว่าในการเลือกตั้งปีหกหกเนี้ยมันพังพินาศหมดเลยนะ ภูมิธงภูมิธรรมเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย นะคะนี่แหละคือสิ่งที่บ่งบอกได้เลยว่ามันมันจบแล้วจริงๆพรรคเพื่อไทยคือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งดีงามที่เขาเคยทำมาคือมันละมันมันมาลายหายสิ้นอ่ะกับการแสดงออกของตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นลูกสาวนะมันมันมันแย่มากแล้วจำได้ไหมตอนนั้นที่อุ๊งอิ๊งก็ออกมายอมรับเลยบอกว่าใช่พ่อเป็นเทวดาไงเออเห็นไหมแต่พอถึงคราวที่จะตัวเองตัวเองจะต้องเข้ามาเล่นการเมืองอีกรอบนึงก็เนี่ยพยายามที่จะมา สร้างภาพอีก นะที่ผ่านมานี้อาจจะคิดว่าเศรษฐาจะเอาอยู่หรืออะไรแบบเนี้ยนะก็เลยก็เลยคิดว่าเออตัวเองไม่ต้องมาใส่หน้ากากอะไรแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไปไม่รอดงานนี้คือไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะเออไม่ไม่ใช่ว่าแบบเออพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยนะไม่ไม่ใช่งานนี้พกหญิงอ้อมมาด้วยเหรอเนี่ยแม้มาแค่นี้นะคะก็คือต้องหนีบเอาคุณแม่มาด้วยเพราะว่าเหมือนที่อาจารย์ปวินได้พูดแหละว่าพจมานเนี่ยไม่เคยที่จะมาออกด่านหน้า แต่ณตอนนี้มันไม่เหลือใครแล้วไง ตัวพ่อก็ไปอยู่ที่ ต้องไปเล่นปาหี่นะป่วยการเมืองส่วนยิ่งลักษณ์นะก็อยู่อีกประเทศหนึ่งก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ยิ่งลักษณ์ก็รอความหวังจากทักษิณเนี่ยแหละถ้าเกิดว่าแก้เปราะทักษิณได้เดี๋ยวคราวหน้าก็จะเป็นคราวของทางยิ่งลักษณ์นะได้รับอภัยโทษก็ได้เดินทางกลับเข้ามา happy ending เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าองคาพยพเขาก็ช่วยกันสุดลิ่มที่ประตูเลยมีญาติโกโหติกาเท่าไหร่ก็ขนกันมานะเอ่อทางหญิงพจมานก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาช่วยลูกสาวด้วยเพราะไม่เหลือตัวเลือกอื่นแล้วเนาะก็ต้องออกมาช่วยกันที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคะที่ ทางใครนะมินก่อนโอ๊ค โอ๊คที่ออกมาช่วยในวันหาเสียงเนี่ยคือคุณรู้ไหมคะว่ามีพูดกันด้านหลังเนาะเราแซวกันเราหัวเราะกันว่าเออเราไม่เข้าใจเลยคือโอ๊คเขาเมื่อก่อนเนี้ยโอ๊คเนี่ยเป็นเป็นเป็นหนึ่งในดาราเลยนะเป็นไฮโซชนิดที่เรียกว่าสาวๆนี่กรี๊ดกันเกลียวเลยอะแต่ว่าตอนนี้คือสง่าราศีมันหายไปไหนหมดเราก็ไม่เข้าใจบางคนก็บอกว่าเอออาจจะเคี้ยวเคี้ยวหนมเยอะเล่นไอซ์เยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเสียเสียศูนย์เพราะว่า คือไปดูได้เลยนะมันจะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปในตำนานที่ตัวของโอ๊คเนี่ยเขาหลุดอะหลุดหลุดอะไรยังไงก็ไม่ทราบคือดูเหมือนตื่นเต้นดูแบบตาเหลือกไปเหลือกมาก็บางคนเขาบอกว่าเนี่ยแหละ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเขาก็เล่นตัวยงอะนะก็อาจจะทำให้มันมีผลส่งผลจนกระทั่งถึงบัดนี้หรือเปล่าเพราะว่าไม่มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุเขาก็ยังไม่เยอะนะถ้าถ้าพูดถึงเทียบกับคนอื่นอะเพราะอ่าคนที่เป็นดารา อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอายุสี่สิบกว่าเนี่ยก็ยังมีเยอะแยะนะที่ ไม่ได้ดูโรยขนาดนี้แต่ว่าโอ๊คเนี่ยดูโรยมากเลยนะโอ้อันนี้เราก็งงมากเลยว่าทั้งที่ว่าเงินเขาก็ถึงอ่ะเขาจะอัดฉีดอะไรยังไงก็ได้แต่ว่าเออทำไมแบบดูดูโทรมมากแล้วก็ที่ออกมาตอนที่เลือกตั้งอ่ะเรายังแซวกันเลยบอกโอ้โหทำไมเหมือนเหมือนโอ๊คไม่มีแรงเหมือนโอ๊คไม่มีสง่าราศีเหมือนโอ๊คช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะคือเหมือนกับว่าส่งโอ๊คมาเนี่ยโอ๊คทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่เพียงแค่พยุงน้องสาวลุกขึ้นนั่งหรืออะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเขาท้องแก่เนาะก็คือส่งมาขนาดอุ้งอิงแค่นั้นแหละว่าเออเดินทางมาด้วยจะได้ปลอดภัย เอ่อก็นั่นแหละประมาณนั้นเพราะว่าจะส่งสามีมา เอ่อจะจะแจ้งแจ้งมันก็ยังไงอยู่ก็อาจจะไม่สะดวกเนาะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอะไรของเขาด้วยเขาก็เลยโอ้โอเคงั้นก็ให้พี่ชายมาดูแลแทน ก็เนี่ยแหละเห็นไหมคะว่าเอ่อแม่จะไม่ออกมาก็ไม่ได้แล้วแหละ ส่วนพี่สาวเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบไม่ถนัดทางด้านนี้เลยอ่ะคุณคุณเอมอ่ะเออท่าทางจะไม่ถนัดทางด้านนี้เลย ก็ทางอาจารย์ปวินก็เลยตบท้ายนะคะบอกว่าเนี่ยแหละ ก็เลยต้องเป็นคุณหญิงอ้อนะคะพจมานที่จะออกมาช่วยสามีในยามคับขันแบบนี้ส่วนในเรื่องของอุ้งอิงเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรไปมากจาก การพยายามที่จะออกมากู้ศรัทธานะพยายามที่จะเป็นพรรครุ่นใหม่เป็นอะไรใหม่ๆแต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าคุณไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นเขา เปลี่ยนความรู้สึกนะคะภาพลบๆของคุณไปได้เพราะอะไรไหมคะเพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่าเพราะการเคลื่อนไหวของคุณที่คุณจะเข้ามารับตำแหน่งในการเป็นรัฐบาล คุณเนี่ยได้ได้ได้ทำให้คนที่เป็นคนรุ่นใหม่คุณคุณชานนท์น่ะเขาต้องลาออกไปจำได้ไหมที่ที่เขาเป็นแกนนำของพวกกลุ่ม แอล จี บี ที อ่ะนะ อืมคือนั่นน่ะบีบให้คุณชานนท์นะคะหรือว่า สสอีกคนนึงอ่ะคุณทัศนีอ่ะคนนั้นก็ลาออกเหมือนกันเพราะอะไรก็เพราะการเคลื่อนไหวของคุณน่ะแล้วคุณจะบอกว่าคุณน่ะเป็นพรรคการเมืองรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ไงถูกไหมแล้วในในในพรรคการเมืองของคุณน่ะมันก็เต็มไปด้วยคนคนเดือนตุลาหรือว่าคนยุคเจนเอ่อบีบีที่มันค่อนข้างจะดักเอ่อดอดอพอสมควรน่ะ แล้วอะไรคือภาพพจน์ของความเป็นคนรุ่นใหม่พรรคการเมืองหน้าใหม่เอ่อที่เป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ไม่ใช่เลยสรุปแล้วมันก็เป็นเพียงแค่ไดโนเสาร์แค่นั้นเอง นะแล้วก็ อาจารย์ปวินบอกว่า อืม ก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้หรอก เพราะว่าเศรษฐาก็ทำอะไรตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้มีบารมีอะไรในพรรคเลย เอาจริงๆไม่ได้มีบารมีของผู้นำด้วยนะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าอุ๊งอิ๊งนั้นมีบารมีทางด้านการเมือง แต่บทบาทการกู้ศรัทธานั้นอาจจะทำได้ เพราะว่าตัวเองนั้นคือลูกสาวของทักษิณที่ใช้นามสกุลชินวัตรก็แค่นั้นเอง โอ้โห นี่เจ็บปวดนะ เจ็บปวดจริงๆ เพราะว่าเราเคยพูดกันไปแล้วว่าเราไม่เคยเห็นผลงานของอุ๊งอิ๊งด้วยซ้ำ อันนี้เราก็ต้องพูดกันจริงๆเลยว่าการที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี้ได้เนี่ย ก็เพราะคำว่าเขาเป็นลูกสาวของนายใหญ่ก็แค่นั้นเอง อันนี้มีเห็นด้วยนะ จริงๆ เพราะผลงานของอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลย การที่เขาเข้ามาเป็นหุ่นเชิดเนี่ยทุกคนก็รู้นะคะว่าทักษิณนั้นส่งอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาเป็นไม้สุดท้ายแล้วแหละ เพราะไม่เหลือใครแล้ว นะสมชายไปแล้วสมัครไปแล้ว ยิ่งลักษณ์ไปแล้วนะคะ แล้วก็พจมานไม่ถนัดเลย แล้วก็คุณ อะไรนะ เดี๋ยวไม่นึกก่อนโอ๊คก็ไม่เอานะคะ โอ๊คนี่ยิ่งยิ่งเขาเรียกอะไรอะ ล้างภาพพจน์เดิมไม่ได้เลย ส่วนคุณเอมนี่ไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรเลย เขาไม่เขาคงไม่ถนัดจริงๆอะนะคะคุณคุณก็ลองดูแล้วกันไม่เหลือใครจริงๆ ส่วน อุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาเขาน่าจะเป็นคนใจใหญ่พอสมควรนะนะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเวลามีการพิพากษาคดีของ เอ่อทักษิณเนี่ยเราก็จะเห็น คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละที่ที่ไปแสดงบึนปากอะไรเงี้ย ทำให้ สังคมเนี่ยรู้ว่าเอออุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนที่ คนที่ไม่ไม่ ไม่ไม่ยอมอ่ะเอาง่ายๆว่าไม่ยอม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อมีคดีอะไรตั้งเยอะแยะเราก็ไม่เคยเห็นการออกมา เอ่อมีปากมีเสียงของทางโอ๊กเอยหรือว่าของเอมเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คนที่เหมือนทักษิณมากที่สุดก็คืออุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นหน้าตาด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของนิสัยด้วยว่าเอออุ๊งอิ๊งเขาก็เป็นคนที่ อ่าไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อยหรือว่าไม่ได้เงียบแบบพี่สาวเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือตัวตายตัวแทนที่ที่ถือว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่ทักษิณจะลงมาเทหมดหน้าตักเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นนี่มีเห็นด้วยนะคะว่าเรายังไม่เคยเห็นผลงานของอุ๊งอิ๊งแต่ว่าการที่เราเห็นอุ๊งอิ๊งออกมายืนข้างหน้าได้หรือว่าได้รับการเคารพจากชลน่านนะคะจากใครก็แล้วแต่จากหมอมิ้งจาก ภูมิธรรม อะไรพวกนี้ที่เนี่ยรุ่นไดโนทั้งนั้นรุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นรุ่นเราสู้พวกนี้รุ่นโบราณวัตถุพวกนี้ที่เขาก้มหัวให้กับอุ๊งอิ๊งเพราะอะไรเพราะเป็นลูกของทักษิณนั่นเองนะนี่ก็คือการวิเคราะห์ของอาจารย์ปวินนะคะ